วันนี้เราจะมาเปิดคลังไพ่รอบที่สองนะครับ นี่มันเป็นกองโคตรใหญ่นะ เมื่อกี้ให้ดูตัวที่ถูกที่สุดไปละ อันนี้คือตัวที่แพงที่สุด
และนั่นก็คือไฮไลท์ของวันนี้ ไปดูคลิปกันเลยครับผม intro มา
สวัสดีครับ อยู่กับผมลุงพัฒน์วันนี้เราอยู่กันในช่วงของลุงพัตตี้รีวิวของ อี พี พิเศษ วันนี้เราจะมาเปิดคลังไพ่รอบที่สองนะครับ เป็นครั้งแรกเนี่ยก็คือเป็น อี พี แรกเลยของลุงพัตตี้รีวิวของนะครับ แต่ว่า อี พี นี้เนี่ยเราจะมาเปิดเป็น เหมือนผมจะเปิดคลังไพ่ให้ดูทุกปีว่าในแต่ละปีเนี่ยผมมีไพ่เพิ่มเข้ามาเป็นอันไหนบ้างหรือยังไง หรือถ้ามันเพิ่มเยอะค่อยเปิด แต่ถ้าปีไหนที่ผมได้เพิ่มมาสำรับสองสำรับอย่างเงี้ยก็อาจจะไม่ได้เอาให้ดูนะครับ แต่ว่าอันนี้คือมันเพิ่มมาแบบเยอะมาก เพราะฉะนั้นก็เลยเดี๋ยวจะเอาให้ดูนะครับผม ซึ่งไพ่แทบทั้งหมดเนี่ยผมก็รีวิวไปหมดแล้วนะฮะ ใครสนใจก็สามารถไปดูคลิปแยกเดี่ยวๆได้อาจจะไม่ได้อธิบายละเอียดขนาดนั้นนะครับ โอเค ถ้าพร้อมแล้วนับ สาม สอง หนึ่ง it's show time โอเค อย่างที่บอกไปตอนต้นคลิปนะครับว่า ในวิดีโอนี้เนี่ยจะเป็นการถ่ายรีวิวไพ่ทั้งหมดที่ผมมีอยู่ณตอนนี้ในช่วงปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผมช่วงเดือนธันวาเนาะกำลังจะเข้าปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ผมจะมาถ่ายดูว่าไพ่ของผมที่ผมมีเนี่ยมีอะไรบ้างแล้วให้คุณผู้ชมดู ใครที่ติดตามคลิปรีวิวของของผมมาเรื่อยๆอาจจะรู้อยู่แล้ว แต่ว่าสำหรับใครที่อยากดูเนี่ย ซึ่งมีคนขอเข้ามานะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะฮะว่าผมมีไพ่อะไรบ้าง เอาตัวแรกเลยนะครับ ตัวแรกเลยเอาเป็นอันที่เก่าที่สุดก่อนละกันเนาะ อันที่เก่าที่สุดไพ่ที่เก่าที่สุดที่ผมเคย ใช้มานะครับ ก็จะเป็นตัวนี้ อันนี้เป็นไพ่พลาสติกเลยนะครับผม ซึ่งอันนี้ไม่ใช่ของผมนะ อันนี้เป็นของพ่อผม แต่ว่าพอผมเริ่มหันมาสนใจเรื่องไพ่เรื่องการเล่นกลเรื่องการตัดไพ่อะไรพวกนี้พ่อผมก็ก็ยกให้นะครับผม ไพ่ตัวนี้หลายคนนะอาจจะไม่เชื่อ แต่ผมพูดจริงๆแล้วว่าอายุเยอะกว่าตัวผมอีกนะครับ อายุมากกว่าตัวผมซะอีกนะ โอเค ให้ดูนะครับผมนี่ไพ่นี้เนี่ยซื้อมาจากเซเว่นนะผม น่าจะซื้อจากเซเว่นนะสำหรับแล้วน่าจะบางที่ก็ สามสี่ร้อยบางที่ก็สองร้อยนะครับผม อันนี้นะครับผม โอเค ไพ่เนี่ยมันเป็นไพ่พลาสติก ซึ่งตอนจริงๆเนี่ยผมไม่ได้ไปทำอะไรแล้วแหละ เพราะว่าส่วนมากจะไปเน้นด้านการใช้ไพ่กระดาษซะมากกว่า เนื่องจากว่า คืออย่างที่ผมเคยอธิบายไปนะว่าไพ่พลาสติกเนี่ยมันจะมีไฟฟ้าสถิตครับ ไฟฟ้าสถิตก็คือมันจะทำให้ไพ่เนี่ยมันเกาะกันเป็นก้อนๆนะครับผม มันเกาะกันซึ่งมันทำให้เวลาเราเอ่อเล่นกลหรืออะไรพวกเนี้ย มันจะแบบมีโอกาสติด ติดกันเป็นก้อนๆเนี่ยเดี๋ยวผมทิ้งให้ดู เห็นไหมครับ มันมันไม่ได้หลุดออกแบบเป็นใบๆอ่ะ พอทิ้งไปมันจะแบบ มันจะเป็นก้อนๆติดกันอยู่นะครับผม โอเค ซึ่งไพ่พลาสติกเนี่ยข้อดีคือมันกันน้ำนะครับผม แล้วมันทนกว่าแต่ว่าผมไม่แนะนำนะครับใครที่พอจะมีงบหน่อยก็ซื้อไพ่กระดาษมานะครับถ้าใครคิดจะเอามาใช้นะครับผมแต่ว่าถามว่ามันใช้ได้ไหมมันก็ใช้ได้แหละนะแต่ว่า มันอาจจะไม่ได้ ดีเท่าที่ควรนะครับผม โอเค เนี่ยนี่ก็จะเป็นไพ่พลาสติกนะครับผม ยี่ห้อ น่าจะยี่ห้อจัมโบ้นะนี่น่าจะเป็นยี่ห้อมันเนาะ ให้ดูด้านของเอสโพดำนี่เอสโพดำของไพ่พลาสติกก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม มันเป็นพลาสติก มันมีความยืดหยุ่นสูงนะครับมันพับยังไงก็ได้แต่ว่าไพ่พลาสติกเนี่ยการเก็บรักษาควรจะเก็บไว้ในพื้นที่ที่มีอุณหภูมิพอเหมาะนะครับไม่ร้อนไม่เย็นเกินไปเพราะว่าไพ่พลาสติกเนี่ย ยิ่งมีความร้อนสูงเนี่ยยิ่งมีแบบห้องอุณหภูมิสูงมันยิ่งเก็บไม่ค่อยได้เพราะว่าไพ่พลาสติกถ้าโดนแดดโดนความร้อนบ่อยๆมันจะกรอบนะครับผมมันจะกรอบแล้วก็แตกนะ ผมมีตัวอย่างรู้สึกจะเป็นในดอกจิกมั้ง น่าจะใช่นี่ นี่เห็นไหมฮะ อันนี้คือตัวอย่างนะครับไพ่มันแตกนะครับตรงขอบมันบิ่นแตกไป นะ เป็นตัวอย่างเลยนะครับผม ที่ว่าไพ่พลาสติกมัน ทนกว่าก็จริงแต่ถ้าเกิดว่ามันโดนแสงโดนความร้อนเยอะๆมันก็จะกรอบแตกนะครับผม โจ๊กเกอร์ก็มีมาให้สองใบนะครับผมนี่ มี สีมีเป็นสีอันนึงแล้วก็ขาวดำอีกอันนึงนะครับผม โอเค ประมาณนี้นะครับขอไปไวเลยนะครับคนดูเพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะนานไปนะครับ ผมกลัวว่าคลิปมันจะนานไปหน่อยโอเค พอตัวนี้เสร็จนะครับหลังจากผมใช้ไพ่พลาสติกได้ประมาณเดือนสองเดือนก็เริ่มจะเก็บเงินเก็บอะไรได้แล้วนะครับแล้วก็ซื้อไพ่กระดาษสำรับแรกในชีวิตของผม ไพ่กระดาษสำรับแรกในชีวิตของผมเนี่ยเป็นอันนี้เลยนะครับผมยกให้อันนี้ อันนี้คือ Tally-Ho Original Fan Back นะครับผมเป็นหลังพัดเนาะผมหาซื้อมาราคาสองร้อยกว่าบาทมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับในช่วงที่ซื้อมา กล่องอะไรพวกนี้มันเก่ามากเลยนะครับคนดูเพราะว่าผมซื้อมา น่าจะเกือบปีได้แล้วมั้งเนี่ยนะครับแล้วก็ผ่านการใช้งานมาอย่างหนักหน่วงนะครับนี่ ก็จะเป็นกล่องสีแดงนะครับผม Tally-Ho เนี่ยผมมีสองลายนะ ถ้าใครไอ้นี่นะครับผมถ้าใครติดตามจะรู้นี่ ดูขอบครับคุณผู้ชมดูความเกลอะของขอบ ขอบโคตรเหลืองตอนแรกมันไม่ได้เหลืองขนาดนี้นะ แต่ว่าคือ ส่วนมากกันเนี่ยผมจะเอาไว้ใช้เป็นไพ่ซ้อมมือนะครับเวลาจะซ้อมตัดไพ่ซ้อมอะไรพวกเนี้ยก็จะเอาไพ่ตัวเนี้ยมาซ้อมแต่ว่าส่วนมากก็จะเห็นผมเอาไปตัดในคลิปอยู่แหละนะ นี่แล้วก็อันนี้จะเป็นไพ่โฆษณานะครับผมอันนี้เป็น Get in the Game แล้วก็ด้านหลังก็มี Facebook Bicycle นะครับ ส่วนอันนี้จะเป็น Poker Guide นะครับ คือต่างประเทศเขาจะนิยมเล่นโป๊กเกอร์กันนะครับผม เล่นเกมไพ่โป๊กเกอร์กัน เขาก็เลยมี Poker Guide ตัวนี้มาให้ แล้วก็อันนี้เป็นโจ๊กเกอร์ของ Tally-Ho นะครับผมจะเป็นสีอันนึง แล้วก็ขาวดำอันนึงเป็นรูปคนตกปลานะฮะ สัญลักษณ์ของ Tally-Ho โอเค คราวนี้มาดูที่ตัวไพ่ ตัวไพ่เนี่ย มันจริงๆเนี่ยมันก็ไม่ค่อยได้ลื่นมากแล้วนะครับนี่ มันก็ไม่ได้ลื่นมากถึงขนาดนั้นน่ะนะ แต่ว่ามันก็ยังแบบพอแฟนได้นิดๆนะครับ โอเค แล้วก็ ตัวนี้เนี่ยผ่านการใช้งานมาอย่างหนักหนักมากนะครับผม ตกมาแล้วนะครับ ตกดิน ตกทรายมาแล้ว ตกมาหมดแล้วนะครับผม ยกเว้นตกน้ำ ถ้าตกน้ำนั่นมันคงไม่มาอยู่ให้ดูนะครับผม <laughs> โอเค นี่เลยนะครับคนดู สังเกตได้ว่าขอบเนี่ยเกลอะมาก โดยเฉพาะตรงขอบ เพราะว่าผมทำตกบ่อย ตกพื้นตกอะไรพวกนี้นะครับผม แล้วก็เคยใช้เล่นกลด้วยนะครับ แล้วก็เอามาตัดไพ่แล้วนะครับ ในทีหลัง เพราะว่า Tally-Ho เนี่ยไพ่ จะหนานะครับผม ไม่ใช่หนาสิ แข็ง ฟังเสียงครับ ดังปักปักปักเลยนะครับ เวลาดีดที มันค่อนข้างแข็งครับ ผมก็เลยคิดว่ามันเหมาะกับการตัดไพ่นะฮะ โอเค ก็ถือว่าเป็นอีกตัวที่ค่อนข้างผ่านมาการใช้งานมาอย่าง ยาวนานนะครับผมก็ถือว่าเป็นไพ่สำรับโปรดอีกตัวหนึ่งในชีวิตผมเลยนะครับผมสำรับแรกและสำรับโปรดนะ จะเก็บเอาไว้นะฮะ วันไหนมันเก่าก็จะเอาใส่ตู้ ขึ้นโชว์นะครับ พอเราผ่านไปแล้วกับสองตัวนะครับผมไพ่พลาสติกสำรับแรกกับ Tally-Ho สำรับต่อไปที่ผมเลือกซื้อเอามาใช้เล่นกลโดยเฉพาะเลยก็คือเจ้านี่ครับ เจ้านี่เนี่ยใช้มานานแล้วนะ แต่ว่ามันก็ยังไม่ค่อยได้เก่า มันไม่ได้เก่าอะไรขนาดนั้นนะครับ ตัวนี้คือ Bicycle Standard นะครับผม Bicycle Standard กล่องขอบทอง แล้วอย่างที่บอกนะครับว่ามันจะมีรุ่นหลายรุ่นมาก Bicycle เนี่ยเยอะแบบ เยอะไม่รู้ถึงร้อยหรือเปล่า แต่ผมว่าเยอะมากนะครับ รุ่นของ Bicycle เนี่ยนะ อันนี้เนี่ยผมไปหาซื้อมาราคาถูกๆนะครับผมไม่ได้แพงมาก แต่ว่าเป็นของแท้แน่นอนครับ นี่เดี๋ยวแกะให้ดู เป็นตัวที่ผมมาใช้เล่นกล ใครที่ติดตามคลิปเล่นกลผมมานานจะรู้ ไพ่ยังลื่นเหมือนเดิมเลยนะครับผม อาจจะไม่ได้ลื่นเท่าตอนแรก แต่ว่าก็ลื่น ก็แบบลื่นใช้ได้เลยเห็นไหม นี่ แล้วก็อันนี้นะครับจะเป็นไพ่โฆษณา ไพ่โฆษณาจะมีสองใบนะครับผมนี่ จะมีอันนึงเป็น Get in the Game เหมือนกันนะครับ แล้วก็มี Facebook แล้วก็อันนี้เป็น Can't Remember the Rule อะไรสักอย่างเนี่ยแหละนะฮะ ซึ่งมันมีสองหน้าเนาะ ให้โหลดแอป Bicycle อะไรเนี่ย แล้วก็อันนี้เป็นโจ๊กเกอร์ของ Bicycle นะครับ เป็นตัวตลกขี่จักรยานนะครับผม มีแบบสีอันนึง แล้วก็แบบขาวดำอีกอันนึงนะครับ โอเค ตัวนี้เนี่ยผมมีแต่หลังสีน้ำเงินนะ ถ้าเป็น standard นะครับผม นี่ หน้าไพ่ก็เหมือนกันแหละครับ ไม่ต้องดูอะไรมากก็ได้ ไอตัวเนี้ยหลายคนน่าจะเห็นว่าเยอะอยู่แล้วแหละ น่าจะเห็นแบบทั่วไปอยู่แล้วนะ เขาใช้กันทั่วบ้านทั่วเมืองนะครับ นักมายากลทั่วโลกรู้จักนะฮะสำหรับ Bicycle เนาะ เป็นอีกตัวที่ผมมองว่า ดีครับไพ่ไม่ได้แข็งจนเกินไปนะครับผม กำลังพอดีที่จะใช้ในการตัดไพ่เล่นกลนะครับผมโดยเฉพาะเล่นกลเนี่ยเหมาะมาก เพราะว่าไพ่เนี่ยมันบางนะครับผมไพ่ค่อนข้างบางเลยนะ แล้วก็ลื่นนะครับผม ก็ถือว่าเป็นอีกตัวที่ใช้ได้ครับก็คงจะได้เห็นเรื่อยๆแหละสำหรับตัวนี้นะครับถ้าใครได้ดูคลิปมายากลนะครับใครได้ติดตามคลิปมายากลก็ได้เห็นแน่ๆนะครับสำหรับ Bicycle ตัวนี้นะ โอเค ถัดมาครับ ถัดมาตัวต่อไปที่ผมซื้อเป็นสีน้ำเงินเหมือนกันครับผม เอามาใช้ในการตัดไพ่คู่กับ Tally-Ho ตัวเก่าก็คือนี่เลยครับ Tally-Ho แต่ตัวนี้เป็น Original Circle Back นะครับผมเป็นหลังวงกลมแทนเนาะ ผมตอนแรกผมเลือกซื้ออะผมจะเอาสีแดงละนะหลังวงกลมเนี่ยแต่ว่าเผอิญว่า ไออันเก่าไอ Fan Back ผมอะผมมีสีแดงอยู่แล้วผมก็เลยคิดเอ๊ะถ้ามีเอามาเหมือนกันสีแดงซ้ำแต่คนละหลังมันก็ดูไม่อะไรเอาสีอื่นด้วยเอาอีกสีหนึ่งก็คือสีน้ำเงินนะครับผม ซึ่งถ้าสังเกตดีๆนะคืออันก่อนๆเห็นไหมเวลาผมแกะผมก็จะ ตัดแล้วก็จะลอกสแตมป์ออกนะครับผมแต่ว่า มันจะเนี่ยอย่างอันเนี้ยกล่องฉีกนะครับไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านี่ให้ดูนะครับผม นี่กล่องมันฉีกนะครับ แต่ผมก็เอาเทปเอากาวอะไรติดไว้นะครับส่วนอันนี้มันจะมีคราบกาวเลอะอยู่นะ หลังๆมาผมเห็นว่ามันเป็นปัญหาผมก็เลยเริ่มมาแกะแบบนี้แทนก็คือกดสแตมป์ลงไปนะครับให้มันเป็นนูนขึ้นมาแล้วก็เอาคัตเตอร์ นะครับกรีด ปาดออกไปนะแต่ว่าอันนี้คือมันผ่านการใช้งานมานานแล้วนะเห็นไหมครับกล่องไม่ใหม่นะฮะกล่องเก่าแบบเก่าเลยนะ ตัวนี้นะครับผมนี่ ตัวนี้ก็ยังลื่นใช้ได้เหมือนเดิมนะครับไอ้โจ๊กเกอร์กับไอ้ใบโฆษณาเนี่ยผมขอไม่ให้ดูเลยนะเพราะว่ามันก็เหมือนเหมือนกับอันเก่าแหละแค่มันเป็นอีกสีหนึ่งเฉยๆนะครับโอเคมาดูที่ตัวไพ่ครับ ตัวไพ่เนี่ยลื่นลื่นมากนะครับ ตอนแรกที่ซื้อมามันลื่นกว่านี้แหละแต่ว่า อันนี้คือ ใช้ไปนานๆมันก็ยังลื่นอยู่เพราะว่าส่วนมากผมจะใช้ในการตัดโชว์ ในในคลิปนะครับ แล้วเวลาสอนก็บางคลิปก็ใช้บ้างบางคลิปก็เอา Tally-Ho สีแดงมาใช้สอนนะครับผม นี่ เป็น ไพ่ตัดอีกตัวหนึ่งนะครับที่ผมใช้มาเนาะ ถือว่าเป็นอีกตัวที่ค่อนข้างจะทนเลยก็ว่าได้นะครับมันทน ทนมากๆนะ ไพ่เนี่ย คุณภาพไพ่มันเหมือนกับไออันสีแดงหมดเลยนะครับแค่ว่า มันเป็นคนละลายกันเท่านั้นเองโอเค ขยับไปอันต่อไปด้วยความรวดเร็วครับอันต่อไปนี่อาจจะไม่ได้ให้ดูมากนะเพราะว่าที่มันมี story มีอะไรให้เล่าเนี่ยมันก็จะเป็น สามสี่ อันที่ผ่านมานะครับเพราะว่าเป็นอันแรกๆที่ซื้อเนาะแต่ว่าอันหลังๆเนี่ยจะเป็นอันที่ซื้อเพราะความชอบส่วนตัวล้วนๆไม่มี story ไม่มีเป้าหมายที่จะเอามาใช้นะครับซื้อเพราะความชอบความสวยงามของมันนะครับ มาเริ่มที่อันต่อไปเลยอันนี้ผมแค่อยากจะซื้อมาลองเล่นเฉยๆอยากซื้อว่ามันเป็นยังไงนะครับตัวนี้เลย เออเอ้ยอันนี้ไม่เกี่ยวออกไปก่อน อันนี้นะครับ เป็นไพ่ Swallow Brand ไพ่ตาเพชรนะครับ เป็นไพ่ที่ถูกที่สุดที่ผมมีในบ้านละ ตอนที่ผมซื้ออันนี้มา สี่สิบ บาทนะครับ โคตรถูก ที่ผมชอบอย่างหนึ่งเลยก็คือมันให้โจ๊กเกอร์มา สี่ ตัวนะครับ นี่ นี่ ให้โจ๊กเกอร์มา สี่ ตัว ถือว่าดีนะ เอาไปเล่นกลเซ็นชื่อกลอะไรพวกนั้นได้ แต่ว่าคุณภาพไพ่เนี่ย ไพ่มันอ่อนแบบเข้าขั้นอ่อนมากนะครับผม เพราะว่ามันไม่ใช่กระดาษแบบ มันไม่ใช่กระดาษสารใยผ้าอย่างอันก่อนๆ แต่ว่าอันนี้จะเป็นแบบ มันเป็นเหมือนกระดาษ เขาเรียกว่าอะไรวะ กระดาษแบบมันๆอ่ะ ผมไม่รู้จะเรียกอะไรเหมือนกันอ่ะ มันเป็นกระดาษแบบมันๆแบบเนี้ย ซึ่งมัน มันทำมาแบบทำมาแค่มันเป็นไพ่เฉยๆ เขาไม่ได้ตั้งใจจะทำมาให้มันเล่นกลหรือทำอะไรได้ แต่ว่ามันเหมาะกับมือใหม่นะครับ ที่ไม่ค่อยมีงบจะซื้อไพ่ราคาแพงๆนะครับผม ไม่ ไม่มีงบจะซื้อไพ่เหมือนที่นักมายากลเขาใช้ ก็แนะนำตัวนี้ คือมันเล่นได้ไหม มันก็ใช้เล่นได้แหละ แต่ว่าเหมือนเอาเป็นไพ่แบบ ใช้เป็นไพ่สำรองไปก่อนน่ะ เพราะว่าบางทีถ้าเรายังไม่ชำนาญกลน่ะ แล้วเราไปซื้อไพ่ราคาแพงๆมาแล้วมันพังนะครับ มันก็จะรู้สึกเสียดายไพ่นะครับผม เพราะว่าราคามันแพง แต่ถ้าเป็นอันถูกๆอย่างเงี้ยเรายังไม่ค่อยจะเสียดายเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันราคามันไม่ได้แพงหวือหวาอะไรเหมือนอันก่อนนะครับผม โอเค แต่ก็ถามว่าก็ใช้ได้ไหมก็ใช้ได้อยู่นะครับ จากนั้นนะครับ อันต่อไป อันต่อไปที่นำเสนอจะเป็นตัวนี้ครับ ตัวนี้เนี่ยคือ B นะครับผม ไพ่ B ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็น Bee Club Special Number เก้าสิบสอง นะครับ เป็นอีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างทนนะครับ ผมซื้อมาเพราะว่าผมชอบหลังไพ่มันนี่เห็นไหม มันเป็นมันเป็นลายเดียวกันหมดเลย มันไม่มีขอบนะครับผม ผมเลยชอบนะ ผมชอบดีไซน์มันเพราะว่ามันไม่มีขอบ มันสวยงามดี นี่ ผมก็เลยซื้อมา ซื้อมาสะสมนะครับ แล้วก็เวลาคิดไอเดียอะไรมั่วซั่วออกก็จะเอาไอ้ตัวเนี้ยมาเล่นนะครับ โจ๊กเกอร์ของ B ก็จะเป็นอันนี้นะครับ นี่ เป็นตัวตลกนะครับ แล้วก็ขี่ผึ้งอยู่เนาะ B มีสีอันนึงแล้วก็ขาวดำอันนึงนะครับ ขออนุญาตไปไวนะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปเนาะ นี่ หน้าไพ่อันนี้พวกนี้ก็เหมือนกันปกติ เป็น standard ทุกอย่างเลยครับ ผมมันก็คือไพ่นั่นแหละ มันก็เหมือนกับมันเหมือนกันก่อนอะแค่ว่าผมชอบหลังมัน แล้วก็ไพ่ตัวเนี้ยแข็งนะครับ แข็งมาก แข็งพอๆกับ Tally-Ho เลย แล้วก็ตัวต่อไปเลยนะครับ ตัวนี้เนี่ย เมื่อกี้ให้ดูตัวที่ถูกที่สุดไปละ อันนี้คือตัวที่แพงที่สุดที่ผมเคยซื้อในชีวิตเลยนะครับ ไพ่ที่แพงที่สุดในบ้านผมตอนนี้เลย มันคือ Virtuoso Deck ครับผม เอฟ ดับเบิลยู สิบเจ็ด เนาะ หรือซึ่งอันนี้ผมเคยถ่ายคลิปรีวิวไปแล้วแหละ นี่ ผมซื้อมาเอามาใช้ตัดไพ่นะครับ แล้วดูหลังมัน โคตรของโคตรสวยครับคนดู โหย สวยมาก เอาจริงผมซื้อมาเพราะว่ามันสวยนะครับ แล้วก็ไพ่โฆษณาเนาะ นี่เห็นไหมครับ เขาเปลี่ยนด้านหน้าหมดเลยนะครับ เขาเปลี่ยนด้านหน้าด้านหลังเนี่ย มันสวยมากนะครับ จริงๆ อย่างที่รีวิวไปในคลิปนะครับว่า Virtuoso เนี่ยมีหลายรุ่นมาก แต่ว่า Edition น่าจะล่าสุดนะ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวล่าสุดของเขานะ เท่าที่ผมจำได้อะนะ นี่ เป็นสีเขียวนะครับ แล้วเขาก็เปลี่ยนดีไซน์หมดเลยนะ ให้ดูผ่านๆแล้วกันนะครับ คนดูเพราะว่า ผมรีวิวไว้หมดละ ใคร สนใจก็ไปดูในคลิปรีวิวเอานะครับ โอเค แล้วก็ตัวต่อไปครับจะเป็น อันนี้ อันนี้เป็น Bicycle Rider Back นะครับผม Rider Back ซึ่งผมเคยรีวิวไปแล้วเหมือนกัน ตัวนี้มันจะเหมือนกับไอ้ Bicycle Standard ทุกอย่างเหมือนกันแบบเหมือนทุกอย่างแม้กระทั่งเนื้อไพ่แม้กระทั่งอะไรเหมือนทุกอย่าง เหมือนกันร้อยเปอร์เซ็นต์สามร้อยเปอร์เซ็นต์หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์เหมือนกันทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะครับ ไม่ต่างกันเลย แค่ผมซื้อมาเป็นสีแดงเฉยๆ มันไม่ต่างกันสักอย่างเลยนะครับ ผมไม่ต้องให้ดูอะไรมากก็ได้ให้ดูแบบผ่านๆเอานะฮะ นี่ แล้วก็นี่ด้านหลังนะครับ นี่ เป็นสีแดงนะครับ ตัวนี้ก็เอามาใช้เล่นกลนะครับผม เอามาเล่นกลสลับกับตัวสีน้ำเงิน เพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าเข้าคลิปไปคนดูอาจจะเบื่อนะครับ มีแต่สีน้ำเงินสีน้ำเงิน และตัวสุดท้ายครับ เป็นตัวล่าสุดเลยด้วยแหละที่ผมซื้อมา ก็คือนี่ครับ โอ้โห กล่องโคตรวิ้ง มันคือ Bicycle Stargazer Black-Hole นะครับผมนี่ ผมซื้อมาเอามาสะสมนะครับ เพราะว่ามันเป็นไพ่อีกตัวหนึ่งที่สวย แม้แต่สแตมยังเปลี่ยนสีอ่ะ นี่ แล้วตัวนี้ลื่นนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้จับเลย พูดตรงๆช่วงนี้ไม่ได้จับมันเลยนะครับ เพราะว่าผมไม่ค่อยได้ใช้แล้วนะครับ เดี๋ยวนี้ก็ยุ่งๆกับการเรียนเนาะ นี่ ผมชอบหลังไพ่นะครับ หลังไพ่สวยมาก เขาเปลี่ยนเขา redesign ใหม่หมดเลยนะคนดูนี่ เห็นไหม มันเป็นสีแบบ สีน้ำเงินนะครับ แล้วหน้าไพ่ก็จะเป็นสีดำเนาะ ดำหมดเลย แล้วก็มีใส่ วิงวังเต็มไปหมดเลยนะ เดี๋ยวให้ดูเอสโพดำนี่ เอสโพดำนี่สวยเลยนะครับ พวกไพ่รูปภาพอ่ะจะสวยนะครับสำหรับตัวนี้ เหมาะแก่การสะสมนะ แต่ผมเอามาใช้ในการแฟนไพ่ตัดไพ่นะครับ แต่ว่าไม่ไม่ค่อยได้ใช้ตัดหรอกใช้แฟนเล่นซะมากกว่า เพราะว่าเวลาแฟนไพ่กับตัวเนี้ยมันจะค่อนข้างสวยนะครับ นี่เดี๋ยวแฟนให้ดู ฟึบนี่ ค่อนข้างสวยเลยนะ เป็นอีกตัวที่ผมถือว่าผมชอบมากนะฮะ อาจจะไม่ได้ลง detail อะไรเยอะแยะนะครับ คนดูเพราะว่าไอ้อันหลังๆเนี่ยคือผมรีวิวไปหมดแล้วนะครับ ผมถ่ายคลิปรีวิวไปหมดแล้ว ใครที่สนใจไอ้พวกนี้ก็เข้าไปหาดูในคลิปได้นะครับ ก็ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ นี่ให้ดูกอง นี่มันเป็นกองโคตรใหญ่นะ นี่คือทั้งหมดที่พูดมาในคลิปนี้นะครับ โอเค จริงคลิปนี้เนี่ยก็มีประมาณนี้นะครับ อย่างที่บอกว่าอันแรกๆอาจจะเล่าอะไรสักหน่อยให้ฟังนะครับ แต่ว่าอันหลังๆเนี่ยอาจจะไม่ได้ลง detail ลงลึกอะไรมาก เพราะว่าผมรีวิวไปหมดแล้ว ใครสนใจไปหาดูในคลิปรีวิวนั้นๆเอานะครับ โอเค เจอกันครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปในวันนี้ ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าส่วนมากรีวิวไปแล้วไปหาดูได้ถ้าอยากได้เอ่ออธิบายแบบละเอียดนะครับ แต่ละอันเนี่ยผมถ่ายคลิปรีวิวไปหมดแล้วแหละนะ ซึ่งส่วนมากเนี่ยที่ซื้อมาก็จะซื้อมา บางอันก็ซื้อมาเพื่อใช้งาน บางอันก็ซื้อมาเพื่อความชอบนะครับ ซื้อมาด้วยความชอบส่วนตัวล้วนๆนะครับ อันหลังๆเนี่ย ผมก็ไม่ได้พิจารณาแค่ว่ามันสวยหรือยังไงนะ ผมจะหา ร้านที่มันราคาถูกนะครับ ราคาพอจะจับต้องได้ไม่แพงจนเกินไปเนาะ สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรพูดมากครับ ถ้าเกิดชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตาม หรือกดกระดิ่งกงกิ้งกิ้งกล่องแก้วให้พลาดคลิปใหม่ สุดท้ายไม่ว่าม้าจะเร็วสักแค่ไหน สุดท้ายก็ต้องแพ้ลา เพราะว่าลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ next magic สวัสดีครับ เจอกัน
And on and on we'll go.